ถึงแล้วครับ โอ้หมุนป่าบนดงเลยครับ อยู่ในป่าในดงเลยนะครับ อ่า อยู่ข้างหลังข้างหลังนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมหนุ่มเบลนะครับ พบกันอีกแล้วมื้อนี้สิพาไปกิน เขาเอิ่นว่าเป็นผลไม้หรือเป็นผักหรือเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเป็นอีหยังนะฮะ มัลเบอรี่นะครับหรือว่าต้นม่อนครับภาคอีสานบ้านผมหนองคายเอิ้นนะครับก็สิแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่ปลูกกินหมาก หรือว่าปลูกกินหน่วยนี่แหละแล้วก็มีประเภทที่เขาปลูกไว้เลี้ยงไหมนะครับ แล้วประเภทที่ปลูกไว้กินหมากก็สิแบ่งออกเป็นสามสายพันธุ์ครับมีสายพันธุ์สีขาวนะครับหมากสีขาว สายพันธุ์หมากสีแดง แล้วก็สายพันธุ์หมากสีดำส่วนที่เห็นในคลิปก็คือสายพันธุ์น่าจะเป็นหมากสีดำนะครับเมื่อสุกแล้วสิเป็นสีดำมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวครับ กินให้แซ่บต้องมาหม่นกินครับ หม่นกินในป่าเลย อืม นี่สิบ่ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ธรรมชาติมันก็เลยสิบ่บ่ค่อยหวานปานใด อืม
อาจจะออกไปทางจืดนิดนึงครับ
ฝากติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำแหน่กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปใส่ แล้วพบกันใหม่ครับ